คำแนะนำสำหรับการเล่นเกมโปเกมอนโกอย่างปลอดภัย เจตนาของผู้ผลิตเกมโปเกมอนโก ต้องการให้ผู้เล่นได้ขยับร่างกายไม่ติดอยู่กับพื้นที่นานๆ และได้เจอสังคมใหม่ๆ การที่ต้องออกไปเล่นเกมนี้ในสถานที่ต่างๆ อาจทำให้เกิดอันตรายได้ ดังนั้นจึงมีคำแนะนำสำหรับการเล่นเกมโปเกมอนโกอย่างปลอดภัยในการที่ต้องออกไปตามจับโปเกมอนในสถานที่ต่างๆ ดังนี้ 1. อย่าก้มหน้าจ้องที่หน้าจอโทรศัพท์ตลอดเวลาโดยไม่มองทาง เพราะจะเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ 2. อย่าไปตามจับโปเกมอนในสถานที่เปลี่ยว หรือในยามค่ำคืน เพราะอาจตกเป็นเหยื่อของโจร แก๊งปล้น ที่คอยดักจี้ปล้นได้ 3. เกมนี้เล่นร่วมกันกับเพื่อนได้ ดังนั้นระมัดระวังการออกไปเจอคนแปลกหน้าซึ่งอาจเป็นโจร หรือ แก๊งลักพาตัวเด็ก 4. เวลาออกไปเล่นควรมีเพื่อนไปด้วย เพื่อช่วยเป็นหูเป็นตา ระแวดระวังอันตรายจากสิ่งรอบข้าง 5. อย่าไปตามจับโปเกมอน โดยบุกรุกเข้าไปในบ้าน หรือพื้นที่ส่วนบุคคลของผู้อื่น เพราะอาจถูกจับข้อหาบุกรุกได้ 6. ไม่ควรเล่นขณะขับขี่ยวดยานพาหนะ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ หรือจักรยาน การจอดในพื้นที่ห้ามจอด จอดในพื้นที่ข้างถนน 7. ไม่ควรใช้เวลาในการเล่นเกมนี้ในแต่ละวันมากเกินไป เพราะจะทำให้เสียงานเสียการเรียน ควรเล่นวันละไม่เกิน 3 ชั่วโมง